สวัสดีครับคุณผู้ชม สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังคงตึงเครียดไม่หยุด ล่าสุด อิหร่านอ้างว่าได้ยิงโดรนสอดแนมของอิสราเอลตกในพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศ ท่ามกลางความขัดแย้งที่ยืดเยื้อเข้าสู่วันที่ เจ็ด แล้วของสงครามอิหร่านอิสราเอล เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน โดยสื่อทางการของอิหร่านอย่าง ไอ อาร์ เอ็น เอ และ Fars News รายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านสามารถตรวจจับและสกัดโดรนอิสราเอลได้สำเร็จ แม้จะไม่ได้ระบุชื่อเมืองหรือพิกัดที่แน่ชัด แต่การกล่าวถึงภาคตะวันตกทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่า อาจเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่อยู่ใกล้กับพรมแดนประเทศเพื่อนบ้าน หรือเป็นพื้นที่ล่อแหลมต่อการสอดแนม สิ่งที่น่าสนใจคือ สื่ออิหร่านยังระบุด้วยว่า โดรนที่ถูกยิงตกนั้นเป็นรุ่นเฮอร์มิสซึ่งเป็นโดรนสอดแนมประสิทธิภาพสูง ผลิตโดยบริษัท Elbit System ของอิสราเอล โดยเฉพาะรุ่น Hermes เก้าร้อย ที่ขึ้นชื่อว่าบินได้นานหลายชั่วโมง มีพิสัยไกล
และสามารถรวบรวมข้อมูลข่าวกรองในเชิงลึก
เพื่อยืนยันเหตุการณ์ อิหร่านยังได้เผยแพร่คลิปวิดีโอสั้น แสดงช่วงเวลาที่ขีปนาวุธพุ่งขึ้นกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน ก่อนจะเกิดแสงระเบิดวาบ คาดว่าเป็นจังหวะที่โดรนถูกทำลาย นักวิเคราะห์ชี้ว่า หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง จะถือเป็นสัญญาณสำคัญว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านมีขีดความสามารถสูงขึ้น และแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการรักษาอธิปไตยทางอากาศ แม้จะยังไม่มีการยืนยันจากฝ่ายอิสราเอล ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่ดำเนินมาถึงวันที่ เจ็ด ของสงคราม โดยทั้งสองฝ่ายยังคงยิงขีปนาวุธใส่กัน และเผชิญหน้ากันด้วยปฏิบัติการทางอากาศและไซเบอร์ ด้านผลกระทบ ต่ออิหร่านนำมาใช้เป็นจุดแข็งในการแสดงศักยภาพของกองทัพ ต่ออิสราเอล การสูญเสียโดรนเฮอร์มิสอาจกระทบต่อแผนสอดแนมในระยะสั้น และที่สำคัญคือ ความเสี่ยงที่จะเกิดการตอบโต้ทางทหารที่รุนแรงขึ้นอีกระลอก จนถึงขณะนี้ สถานการณ์ยังไม่มีทีท่าจะคลี่คลาย และอาจนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งในตะวันออกกลางสู่ระดับภูมิภาค
จีนเตรียมอพยพพลเมืองจากอิสราเอลสู่พรมแดนอียิปต์ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคตะวันออกกลาง สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำอิสราเอล ได้ประกาศแผนการเร่งด่วนเพื่ออพยพพลเมืองจีน ที่ประสงค์จะเดินทางออกจากประเทศ โดยมีกำหนดเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไป การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของจีนต่อสถานการณ์ความขัดแย้ง ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านที่ยังคงทวีความรุนแรงขึ้น เส้นทางอพยพสู่พรมแดนทาบา ตามประกาศของสถานทูตนั้น พลเมืองจีนจะถูกลำเลียงด้วยรถบัสจากกรุงเทลอาวิฟ เมืองหลักของอิสราเอล ไปยังจุดผ่านแดนทาบา Border Crossing ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอล ใกล้กับเมืองไอแลต จุดผ่านแดนแห่งนี้เชื่อมต่อกับคาบสมุทรไซนายของอียิปต์ ระยะทางในการเดินทางประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร คาดว่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมง แม้จะไม่ได้ระบุรายละเอียดของการเดินทางต่อไปยังประเทศจีน แต่โดยทั่วไปแล้ว จุดผ่านแดนทาบา มักใช้เป็นเส้นทางสำหรับเดินทางต่อไปยังสนามบินในอียิปต์ หรือเดินทางกลับประเทศต้นทางโดยตรง ความกังวลที่เพิ่มขึ้นจากสถานทูตจีน สถานทูตจีนได้ออกคำเตือนอย่างชัดเจนถึงพลเมืองของตนเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยระบุว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านยังคงทวีความรุนแรงขึ้น จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น และมีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะเลวร้ายลงอีกในอนาคต คำเตือนนี้ตอกย้ำถึงความไม่แน่นอน และความเสี่ยงที่พลเมืองจีนอาจต้องเผชิญ หากยังคงอยู่ในอิสราเอลต่อไป การตัดสินใจอพยพพลเมืองครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเข้าสู่ภาวะวิกฤต โดยทั้งอิสราเอลและอิหร่าน ต่างมีการตอบโต้กันไปมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้หลายประเทศทั่วโลก ออกคำเตือนการเดินทางและเริ่มพิจารณาแผนการอพยพพลเมืองของตนเอง เพื่อความปลอดภัย การที่จีนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ในเวทีโลก และมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาคนี้ ตัดสินใจดำเนินการอพยพพลเมืองอย่างเป็นทางการเช่นนี้ ย่อมส่งสัญญาณถึงความกังวลอย่างยิ่งของรัฐบาลจีน ต่อสถานการณ์ความมั่นคงที่เลวร้ายลง และความจำเป็นในการปกป้องชีวิตของพลเมืองของตนเอง
จีนตัดสินใจอพยพพลเมืองออกจากอิสราเอลด้วยเหตุผลหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง. สถานการณ์ความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้น การปะทะและการตอบโต้กันไปมาระหว่างทั้งสองฝ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอง. ความเสี่ยงต่อชีวิตและความปลอดภัย สถานทูตจีนจึงต้องการปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของพลเมืองของตน สาม. จำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายที่บ่งชี้ว่าสถานการณ์กำลังเลวร้ายลง และมีผลกระทบที่ร้ายแรง สี่. สถานทูตจีนประเมินว่า มีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะเลวร้ายลงอีกในอนาคต การอพยพจึงเป็นการดำเนินการเชิงรุก เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หากสถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ ห้า. รัฐบาลทุกประเทศมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการดูแลและปกป้องพลเมืองของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพลเมืองเหล่านั้นอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย หรือพื้นที่สงคราม สรุปคือ จีนอพยพพลเมืองเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของพวกเขา เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งในอิสราเอล และภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต และมีความไม่แน่นอนสูงครับ
เกาหลีเหนือประณามการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่านอย่างรุนแรง จุดยืนและนัยยะที่ซ่อนอยู่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลางกระแสความขัดแย้งที่ปะทุเดือดระหว่างอิหร่านและอิสราเอล เสียงจากกรุงเปียงยางดังกระหึ่มสะท้อนถึงอีกหนึ่งมิติของการเมืองโลก เกาหลีเหนือประณามอย่างรุนแรงต่อปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอล โดยเตือนว่าไฟสงครามในตะวันออกกลางอาจลุกลามได้ทุกเมื่อ คำแถลงจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือระบุว่า เกาหลีเหนือขอแสดงความวิตกอย่างยิ่งต่อการโจมตีของอิสราเอล และประณามการกระทำนี้อย่างรุนแรง การสังหารพลเรือนคืออาชญากรรมที่ไม่อาจยอมรับได้ และเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แถลงการดังกล่าวยังชี้ว่าสิ่งที่อิสราเอลกระทำคือการก่อการตร้ายของรัฐอย่างชัดเจน และอาจเป็นชนวนของสงครามครั้งใหม่ในตะวันออกกลาง นี่ไม่ใช่เพียงการประณามทั่วไป แต่เป็นการยกระดับทางวาทกรรมที่สะท้อนถึงจุดยืนของเกาหลีเหนือ ว่าอยู่ข้างอิหร่านอย่างเปิดเผย พร้อมกับต่อต้านนโยบายของสหรัฐและพันธมิตรในภูมิภาค บริบทของสงครามวันที่ เจ็ด ในขณะที่อิสราเอลยังคงโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ในอิหร่าน ทั้งสำนักงานแห่ผู้นำตำรวจ และโรงงานที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์ อิหร่านเองก็ตอบโต้ด้วยขีปนาวุธเป็นระลอก พร้อมคำเตือนรุนแรงถึงสหรัฐอเมริกา วิเคราะห์นัยยะสำคัญจากท่าทีของเปียงยาง การประกาศพันธมิตรกับอิหร่าน เกาหลีเหนือและอิหร่านต่างถูกเรียกว่ารัฐอันธพาลในสายตาตะวันตก ทั้งสองมีประวัติการร่วมมือด้านเทคโนโลยีทางการทหาร โดยเฉพาะขีปนาวุธและนิวเคลียร์ การออกมาประณามอิสราเอลในครั้งนี้จึงเท่ากับการยืนยันความร่วมมือและแนวร่วมต้านสหรัฐ การโจมตีวาทกรรมของตะวันตก คำว่าก่อการตร้ายของรัฐ ละเมิดกฎหมายสากล คือคำที่เกาหลีเหนือใช้ต่อโต้นโยบายสหรัฐมาโดยตลอด ครั้งนี้คือโอกาสที่เปียงยางฉวยใช้ความรุนแรงในตะวันออกกลาง มาเสริมความเจิงตั้ง ชอบธรรมให้ตนเอง เตือนภัยสงครามไม่ใช่แค่พูดเล่น การเตือนว่าตะวันออกกลางอาจลุกเป็นไฟไม่ได้มีเพียงมิติความหวาดกลัว แต่นี่คือการส่งสารไปยังประชาคมโลก และพันธมิตรของอิสราเอลว่า อย่าคิดแตะแดนพันธมิตรของเราโดยไม่มีผลลัพธ์ ปกป้องโครงการอาวุธของตนเอง ขณะที่โลกวิจารณ์ขีปนาวุธเกาหลีเหนือ เปียงยางเองก็อาจใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือแสดงว่า เราจำเป็นต้องมีอาวุธเพื่อป้องกันตนเอง เช่นเดียวกับที่อิหร่านกำลังทำอยู่ในสายตาของพันธมิตรตะวันออก ในโลกของการทูตที่เต็มไปด้วยขั้วอำนาจ แม้เสียงจากเกาหลีเหนือจะดูห่างไกล แต่เมื่อพูดถึงอิสราเอล อิหร่าน และสหรัฐอเมริกา ทุกคำพูดกลายเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจมีผลสะเทือนทั้งภูมิภาค และนี่คืออีกหนึ่งหมากสำคัญ บนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเดือดที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณกำลังรับชม World Comment ช่องข่าวเจาะลึกทุกมุมมอง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของโลก